ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีรับสู่ช่อง MOSSIKUNGX4 นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว แวนการ์ดของใหม่ล่าสุดชุด VEB 10 ไอ้ VB VBT 11 แล้วผมนะของ รอยัลพลาดิน สายอัศวินอันไม้นั่นเองนะผมนะซึ่ง ถ้าคนเห็นต้นคลิป ว่าผม กล่องยังไม่ได้เปิด แต่พอมาถึงแบบประมาณต้นคลิปช่วงนิดนึง ทำไมมาถึงเปิดแล้วมันแยกมาเป็นอย่างนี้เหตุผลก็คือผมทำคลิปไว้ก่อนแล้ว แต่ว่าคลิปนั้นเสือกไม่มีเสียง แล้วมันไม่มีเสียงแล้วผมก็แบบไม่อยากพากซ้ำลงไป ผมไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงไม่มีเสียง ทั้งที่ผมพูดไปหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับผมนะผมมาทำใหม่ได้ ผมมาทำใหม่ได้ ผมไม่ซีเรียสขนาดนั้น เพราะว่าการ์ดยัง อยู่ตรงนี้ไงแล้วผมดูดีนะดูแต่ต้นคลิปไม่ได้ไม่เสียเวลาเยอะ แล้วผมต้องขอขอบคุณนะผมนะ ร้าน Yellow Bee Card Game ผมนะสาขาต้นคูนะผมนะ ผมไปที่เขาแบบเหลือไว้ให้ผมนะผมนะแล้วผมไปซื้อเขา ผมขอขอบคุณเขาเลยนะผมนะไม่งั้นผมคงไม่ได้อันไม้ตั้งแต่วันแรกที่มันออกขายแล้วครับ ซึ่งถ้าไม่เสียเวลาผมจะมาเริ่มรีวิวกันเลยผมนะแต่ละตัวมีอะไรบอกก่อนนะหลังกล่องผมได้ริวาโลมาผมนะ ตอนนั้นผมดีใจมากในคลิปว่าผมได้ริวาโลผมอยากได้อันไม้ไม่ก็ริวาโลมันให้ริวาโลมา ผมนี่ดีใจมากแต่ก็นะคลิปมันไม่มีเสียงก็อันนี้อาจจะพูดดูแบบเนยๆหน่อยนะผมนะขอโทษด้วย แต่ไงผมก็ต้องมารีวิวอยู่ดี โดยเฉพาะเริ่มที่ตัวหลักของผมกันเลยผมนะอัศวินฟ้าครามเอาไม้นะผมนะ และเป็นร่างอวตารของชิออนด้วยนะผมนะ เทค continue Vanguard ช่อง rear guard ใน turn ของคุณนะบน damage zone ของคุณไม่มีการ์ดหงายหน้าอยู่บวก15,000 unit นี้จะตี28แน่นอนผมนะถ้ายืน force 2อาจจะเป็น282คีแต่ถ้ายืน force 1อาจจะเป็น38,000นะผมนะซึ่งพลังค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะผมนะโดยที่ไม่ต้องจ่าย cost อะไรเลยขอแค่ dam คว่ำหมดเท่านั้นเอง จากนั้นอีกเทคคือแอคครับผมช่อง vanguard หนึ่งครั้งต่อ turn Counter blast ทิ้งมือหนึ่งใบค้นหาการ์ดเกรด2จากกองการ์ดไม่เกิน2ใบกลับขึ้นมือ แล้วก็ สับกองการ์ดคุณ ก็ถือว่า search เกรด2แล้วนำขึ้นมือผมนะถือเป็นตัวดีๆต้นๆนะผมนะตัวหนึ่งที่ ควรต้องใส่เกรด2เยอะๆครับ deck นี้ผมนะและเกรด2ของร้อยจ้อมผมยอมรับเลยว่าเก่ง เก่งเยอะด้วย ครับผมนะต่อมาก็จะเป็นเกรด3อีกตัวนึงผมนะอย่างยูเรลิสดราก้อนนะผมนะ ให้4ใบเหมือนกันนะผมนะให้เหมือนกับอันไมเลย เทคของมันคือ auto ช่อง vanguard ช่อง rear guard เมื่อลงสนามจากมือ soul blast คุณสามารถ call การ์ดเกรด2จากมือคุณ1ใบลง rear guard และจั่วการ์ดได้1ใบ ก็เอามาเติมมือที่เสียไปครับผมนะด้วยการจ่ายแค่ soul ก็ถือว่าโอเคครับผมนะ แล้วก็ตัวหลายๆคนที่ผมคิดว่าที่ใส่อันไมมาที่ซื้ออันกล่องอันไมมาก็เพราะตัวนี้ครับผมนะก็คืออัศวินแห่ง เที่ยงแท้ริวาโร่ผมนะเทคของมันคือ auto ช่อง vanguard ช่อง rear เมื่อลงสนามจากมือ counter blast call เกรด2 1ใบจากกองการ์ด call ลง rear guard ที่ว่างอยู่และสลับกองแต่ถ้า dam คว่ำหมด dam ไม่มีการ์ด damage zone หงายหน้าอยู่ก็คือ dam คว่ำหมดนั่นแหละครับ สามารถเปลี่ยนจาก counter blast เป็น soul blast เพื่อใช้ความสามารถนี้แทน ก็เอาง่ายๆคือมันเก่งกว่ามิดริวแน่ๆอันนี้ผมรู้มันเก่งกว่ามิดริวแน่ๆ แล้วก็เกรด2อีกตัวนึงผมนะ อัศวินผู้ยอดเยี่ยมลุกส์นะผมนะวานิลาผมนะ10,000 shield 1 shield ก็10,000ไม่มีเอฟเฟกนะผมนะเหมือนแกลาทินเลย แล้วก็เกรด2อีกตัวหนึ่งนะผมนะที่ผมแนะนำว่าถ้าใครจัดสายอันมาก็ต้องติด deck ติดตัวนี้เอาไว้แน่นอนนะผมนะก็คือปราดแห่งพานเทดันนะผมนะเทคมันคือ act ช่อง rear guard 1ครั้งต่อ1 turn counter blast soul blast unit นี้บวก 15,000 จนจบ turn ถือว่า สามารถ ทำพลังช่วงต้นได้โอเคเลยนะผมนะโดยการจ่ายแค่ blast กับ soul อย่างละใบเท่านั้น แล้วก็เกรด1อย่าง อัศวินผู้บุกเบิกเอฟฟาติคอลนะผมนะการ์ดใบนี้ก็ให้มา4ใบ แต่ ด้วยเทคของมันก็คือ auto continue ช่อง rear guard เมื่อตี van บวก 3,000 ก็คือมันเป็นตัวตี11ของรอยัลพาลาดินนะครับผมนะ ซึ่ง ในกล่องตัวเซเวอร์กล่องแรกสุดที่ของแวนการ์ดนะครับมันก็มีตัว skill แบบนี้นะแต่เป็นคนละตัวกันนะผมนะส่วน ตัวนี้ครับผมนะ อยู่กับเรามาตั้งแต่ภาคแรกๆของภาค G แล้วผมนะจะเป็นเส้นทางเฟนเล็กนะผมนะเทคมันคือ auto ช่อง vanguard ช่อง rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีหรือ boost soul blast นำ rear guard ของคุณ1ใบในแถวแนวตั้งอื่นกลับขึ้นมือของคุณ unit นี้บวก 5,000 จนจบ battle นั้น ก็คือเป็นการเติมมือที่เสียไปนะผมนะ ให้มือกลับมาแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองครับผมนะ แล้วก็ PG ของเราครับผมนะเซเวน ผู้คงประพันธ์เอทาริน่าครับผมนะ เทคก็คือเป็น PG แล้วก็เมื่อลงสนามตัว1ทิ้ง1แค่นี้ครับ แล้วก็เกรด1ตัวสุดท้ายนะผมนะ ที่ให้มาเพียงแค่2ใบ อย่าง ไมโครเดียสแองเจิลเทคของมันคือ Act Vanguard 1ครั้งต่อ turn blast 2จั่ว1ถ้า dam คว่ำหมดหงาย1ครับ ก็จั่วฟรีนั่นแหละ ก็เหมือนง่ายคือ blast 1จั่ว1ครับแต่ ผมไม่แนะนำให้ใส่หรอก แต่เพราะเป็น deck พร้อมเล่นนี่แหละใช่ผมบอกไปอย่างนะผมนะถ้าผมทำคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมกะจะทำคลิป deck พร้อมเล่นเจอกับพร้อมเล่นนะผมแล้วกล่องเดียวถ้าเป็นไปได้ ผมก็จะทำนะผมคลิปนั้นผมบอกคำเดียวน่าจะสนุกไม่น้อยนะ แล้วก็อัศวินแห่งประกายแสงมิเตรียสตัวนี้เหมือนกันผมนะเป็นตัวที่ชิออนใช้ตั้งแต่ภาคต้นเลยของภาค G ผมนะ ก็เทคก็ง่ายครับเทคของตัวทั่วไปจั่วหนึ่งไล่ทับหยิบควิกชิลได้ถ้าอีกแวนอีกฝ่ายเป็นเกรดหนึ่งขึ้นไป แล้วก็มีคีเอโพนาคีโฟเกลยูโซเดแล้วก็ดอพีจีเอ้ยไม่ใช่ดอธรรมดา ใบใหม่ก็คือผู้นำมาซึ่งการ เกื้อกูลนะผมเกื้อหมุนเกื้อหนุนโอเคเรกูล่าเกื้อกูลหรือเกื้อทำไมมันต้องเกื้อหนุนผมไม่เข้าใจ ทำไมไม่ได้เกื้อกูลไปเลยง่ายดี เป็นดอ5,000แล้วก็ตัวนี้ผมนะตัวนี้ก็อยู่กับเรามาตั้งแต่ภาคไอจีแรกๆเหมือนกันผมนะดีลิงเพกาซัสนะผมนะ ฮิวทิกเกอร์ใหม่ของรอยอนนะผมนะแล้วก็จะมี ออเดอร์เกสองออเดอร์สอง ผมนะเอ็กซ์ซอนไพเซ็นเตอร์อันนี้คนน่าจะเคยเห็นแล้วใน อะไรนะ promo ผมนะแล้วก็ควิกชิวปรับใหม่สีแดงจ้าครับ20,000แหม่ย้ายเขาทำเป็นฟอยล์จังเลย มันจะได้สวยๆ โอเคครับไม่เป็นไรผมนะ ก็มีแค่นี้แหละครับ deck อัลมายก็ไม่มีอะไรเยอะเยอะเลยครับผมนะ แต่ถ้ามาชุดของ EB14 ก็ไม่แน่ครับผมนะ อันนั้นนะจัดหนักจัดเต็มเลยครับ อันนั้นคือจัดหนักจัดเต็มเลยครับแหมทั้งซูไลมานทั้งอันไมเกต4ที่อยู่ในสถิตเกต3แล้วก็อะไรก็ไม่รู้อีกเยอะแยะที่ผมบอกคำเดียว อันไมนี่กะเอาคุณตายใน turn เดียวได้ก็เป็นไปได้นะ ถ้าสำหรับกล่องนั้นมาจริงๆ ผมบอกคำเดียวเลยอันไมคุณจะโหดเหี้ยมทันทีเลยนะผมนะแต่ กล่องในการ์ดความสามารถก็จะมีเพียงเท่านี้ผมนะก็จะเป็นสายบุกต้นเกมอย่างที่ผมได้อ่าน skill ไปอัดผมคิดไว้เลยว่าอันนี้สายบุกต้นเกมแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวครับ ถ้าบุกไม่ได้ก็ตายแทน ผมนะแต่ผมว่า deck นี้ก็ค่อนข้างน่าจะสนุกนะไม่แพ้ของนี่เลย ของโคโนเจ็ตหรือไม่ก็อาชาเลยแต่ส่วนเซนไคเจอร์ผมจะไม่นับมันนะ เพราะว่ามันควรออกมาไวกว่านี้ ไม่งั้นเดี๋ยวคนไม่ค่อยมีใครซื้อผมนะ ก็ อาจจะจุกนิดหน่อยครับเซนไคเจอร์แต่ไม่เป็นไรผมนะ แต่ผมก็คงไม่รีวิวไอ้สาม clan ที่ผมเคยบอกยกเว้นอันไมหรอกครับ เพราะว่าเพื่อนมันซื้อแต่ผมไม่ได้คิดจะเล่นพวกมันเลยครับ ผมคิดจะเล่นแค่อันไมผมนะ ก็จบไปแล้วผมนะครับ deck รีวิว deck กล่องการ์ดของ VG v-td 11นะผมนะ Trial Deck ของ Royal อันไม้ผมนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะผมนะและเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนผมต้องขอขอบคุณร้าน Yellow Bee อีกครั้งหนึ่งนะผมนะแล้ววันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ อ๋อใช่ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งบ๊ายบายนะ ผมเดี๋ยวต้องทิ้ง description ไปที่ ลิงก์ Facebook ของร้าน Yellow Bee ด้วยนะผมนะ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย